สวัสดีค่ะมิจะพามาทำกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็มาเตรียมกล้วยน้ำว้าค่ะ วันนี้เราใช้ทั้งหมดสิบลูกนะคะ วันนี้เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าห่ำนะคะ หรือถ้าใครชอบงอมกว่านี้ก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ กะทิกล่องสำเร็จรูปค่ะ เกลือป่นค่ะ มะพร้าวอ่อนค่ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ใบเตยมัดค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะนำกล้วยน้ำว้าที่เราเตรียมไว้มาต้มค่ะ ตั้งน้ำนะคะ จากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ รอให้น้ำเดือดได้ที่ก่อนนะคะ น้ำเดือดได้ที่แบบนี้แล้วค่ะ นำกล้วยลงไปต้มให้สุกดีเลยนะคะ กล้วยที่เราต้มไว้ใช้ได้แล้วค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ ถ้าแตกแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ จากนั้นตักขึ้นเลยค่ะ นำไปน็อกในน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนำกล้วยมาปอกเปลือกค่ะ แล้วเอาเส้นใยออกให้หมดนะคะ จากนั้นนำกล้วยมาผ่าครึ่งค่ะ แล้วแบ่งให้ได้สี่ชิ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่กะทิสำเร็จรูปลงไปประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ กะทิกล่องสำเร็จรูปนะคะ จะมีความเข้มข้นค่ะ เราจะเพิ่มน้ำลงไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เกลือป่น หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาค่ะ ใบเตยมัดค่ะ เคี่ยวด้วยไฟกลางนะคะ จนน้ำตาลละลายดีเลยค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็มาชิมรสชาติตามต้องการได้เลยค่ะ พอเราได้รสชาติตามต้องการแล้วนะคะ เราก็จะใส่กล้วยที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนตามชอบค่ะ เคี่ยวต่อประมาณสิบนาทีนะคะ จากนั้นราดกะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูกล้วยบวชชีมะพร้าวอ่อน น่าทานมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ